คลิปนี้มาแจกสูตรคาปูชิโน่เย็นที่ชงง่ายจำง่าย รสชาติดี พร้อมคำแนะนำเมล็ดกาแฟที่เข้มหอมถูกใจ ซึ่งเมล็ดกาแฟตัวนี้ก็คือ Dreamy Blenders Bean เมล็ดกาแฟคั่วแท้ 100%สูตรหนึ่งจาก Dreamy เป็นเมล็ดกาแฟคั่วเข้มในแบบ French Roast ให้ taste note nutty dark chocolate และ roasted caramel แค่เปิดถุงก็ได้กลิ่นหอมฟุ้งเลยครับ ทีนี้เรามาลองเทดูเมล็ดกันสักหน่อย ตัวเมล็ดเขาก็ blend มาอย่างดีเลยล่ะ ว่าแล้วเราก็เตรียมเมล็ดแล้วก็ไปชงกาแฟกันเลยครับ แต่ก่อนที่จะทำกาแฟเราก็มาปรับเบอร์บดกันซะก่อน ซึ่งลักษณะของกาแฟคั่วเข้มแบบนี้ผมก็จะใช้ผงกาแฟอยู่ที่ประมาณ 18-19 กรัม บดกาแฟเสร็จแล้วเกลี่ยให้ดีเพื่อให้กาแฟกระจายตัวได้ทั่ว จากนั้นก็ tamp ให้กาแฟแน่นและไม่เอียง และนี่ก็คือผลลัพธ์ที่ได้ครับช็อตกาแฟไหลสวยมีความหนืดและข้น สีของ crema ก็ดูเข้ม กาแฟดีช็อตดีแบบนี้นำไปชงเมนูไหนก็อร่อยครับ ซึ่งในสูตรนี้เราก็จะใช้กาแฟอยู่ที่ 50 ml ได้ช็อตกาแฟที่เข้มข้นแล้วเราก็ไปเตรียมส่วนผสมอื่นๆกันครับ ซึ่งอย่างที่ผมบอกตั้งแต่ต้นคลิปว่าสูตรนี้เป็นสูตรที่จำง่าย ผมเรียกสูตรนี้ว่า 50 50 50 ก็คือช็อตกาแฟ นมข้นจืดและนมสดอย่างละ 50 มิลลิลิตร ส่วนความหวานจากนมข้นหวานผมใช้ที่ 30 มิลลิลิตรครับ เติมนมข้นหวานแล้วก็ตามด้วยของเหลวอื่นๆได้เลย นมข้นจืด นมสดแล้วก็ช็อตกาแฟ จากนั้นก็คนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันดี สูตรนี้ก็จะได้ความเข้มของกาแฟและความหอมมันที่ลงตัว ส่วนความหวานก็สามารถเพิ่มลดได้ตามความต้องการ เตรียมแก้วใส่น้ำแข็งไว้รอเรียบร้อยแล้ว ก็เทกาแฟหอมๆของเราลงไปได้เลยครับ และถ้าจะให้ความเป็นคาปูชิโน่สมบูรณ์แบบก็อย่าลืมโฟมนมด้านบนครับ โรยผงโกโก้ลงไปอีกเล็กน้อยเพื่อความสวยงาม คาปูชิโน่เย็นก็พร้อมเสิร์ฟแล้วครับ เพื่อนๆสามารถนำสูตรนี้ไปทำตามกันได้เลยนะครับ ซึ่งนอกจากสูตรที่ผมแนะนำก็ยังมีเมล็ดกาแฟตัวนี้ที่อยากให้เพื่อนๆได้ลอง เพราะนอกจากมีความเข้มข้นหอมกลิ่นกาแฟชัดเจน ลงตัวในทุกเมนูกาแฟ ก็ยังหาซื้อง่ายตามร้านขายวัตถุดิบและอุปกรณ์สำหรับเครื่องดื่มและเบเกอรี่ทั่วประเทศ เป็นผลิตภัณฑ์ใหม่ของ Dreamy ที่ออกมาได้ตอบโจทย์มากๆเลยครับ และนี่ก็คือคาปูชิโน่เย็นสูตรดีๆที่ผมอยากแนะนำ